แล้วไปด้วยกัน แล้วไป แล้วนางฟ้า แล้วนางฟ้าจะพา ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ หมอทิพย์ Angel Thip Tarot กันนะคะ แต่ว่าวันนี้ คลิปนี้นะคะ มาอวดไพ่นะคะเพื่อนๆ ไพ่กินนารีนะคะ กินนารี กินนาราทาโร่ค่ะทุกคน สวยมากนะคะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องแข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆ ข้างหลังกล่องเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามมาก กินนารีกินนาราทาโร่ เลขสำรับนะคะ ศูนย์สองสอง <laughs> มาดูข้างในกันค่ะเพื่อนๆ กล่องแข็งแรงหนาแน่นมากเลยนะคะ นี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในกล่อง เป็นกล่องกระดาษ แข็งแรง มากค่ะทุกคน ประมาณนี้ อุ้ย <laughs> โอเค ด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ขอบไพ่ไม่มีอะไรนะคะ สีสัน สีสันน่ะจะเป็นเหมือนกับสีเหลืองตัด สีเหลืองตัดกับดำนะคะ สวยมากนะคะ ภาพวาดสวยมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วสีสดใสมากนะคะ ทิฟู The Magician The High Priestess The Empress โอ้แต่สวยมากทุกคน สวยมากจริงๆ คืองดงามจนกระทั่งแบบโอ้อดมาอวดให้เพื่อนๆได้รับชมกันไม่ไหวแล้วนะคะ สวยจริงๆ เนื้องานเขาละเอียดมาก เป็นภาพวาด ชอบมากเลยค่ะทุกคน นี่ The Rapper ใครมาดูคลิปนี้ขอให้สมหวังในเรื่องของความรักกันทุกคนนะคะ นี่ <laughs> The Chariot นะคะ Strength ดูน้องสิงโต <laughs> น่ารัก นี่นักบวชนักพรต Wheel of Fortune ไพ่สวยงามมากมายอ่ะ ดูใกล้ๆ The Hangman ยังสวยเลย ดูสิ ไพ่สวย <laughs> Death Death <laughs> ขนาด ขนาดเดทยังสวยเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> อีแรงสามตัวสี่ตัว ลอยอยู่ <laughs> โอ้ ไพ่ The Devil ดูทรงน่ากลัวนะคะ แต่ว่าก็ยังสวยงามอยู่ดี The Tower ค่ะ ตึกถล่ม <laughs> ตึกถล่มจะย่านอะไรก็มีปีกอยู่บินหนีไปซะเลย <laughs> Star นะคะ The Star The Moon The Sun สวยงามมากเลยค่ะ The World เขาเป็นรูปแบบนี้นะคะทุกคน เลขสองสิบสอง ยี่สิบสอง <laughs> สองสิบสอง <laughs> ยังไงของหมอทิพย์เนี่ย Eight of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญ สวยมากค่ะทุกคนดูเหรียญ เหมือนดอกทานตะวันอยู่ในพระอาทิตย์เลยอะ สวยมากเลยค่ะ สองเหรียญ สามเหรียญ Three of Pentacles Four of Pentacles ดูสิเนี่ย ไม่อยากให้คนอื่นขนาด เก็บพกไว้ติดตัวติดตน เหยียบไว้ก็เหยียบ แบกไว้ก็เบียแบก <laughs> กลัวคนอื่นมายื้อแย่ง <laughs> นี่ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ห้าเหรียญนะคะ ไม่รู้แหละ ใครจะได้รับความยุติธรรมจะได้น้อยได้มากก็ว่ากันไปตามผลบุญของแต่ละคนละกันนะคะ <laughs> โอ้ นะคะ ทำมากก็ได้มากนะคะ ตั้งใจทำละเอียดละออ ทำยังไงก็ได้เยอะนั่นแหละนะคะ ตั้งใจแบบไหนก็ได้แบบนั้น การงานเก้าเหรียญ ร่ำรวยด้วยตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีใครสักคนนะคะ มาพาร่ำรวยก็ได้นะคะนี่ พลังงานนี้ Ten of Pentacles สิบเหรียญสวยมากค่ะทุกคน โอ้ แบ่งให้หมอสักเหรียญหน่อยก็ได้นะ <laughs> ถ้าใครได้ไปเยอะนะคะ ดูดอกไม้ King of Pentacles เดี๋ยว เดี๋ยวทิพย์จะลองปรับสีให้สวยๆดูนะคะ เพราะว่าจริงๆมันอาจจะแบบแสงอาจจะไม่พอตอนที่ทิพย์ถ่ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ Nine of Pentacles Eight of Cups อันนี้คือถ้วยนะคะ เหมือนถ้วยรางวัลเลย <laughs> เอาไปเลยถ้วยรางวัลนะคะ ถ้วยน้ำ Three of Cups เฉลิมฉลอง ใหญ่ถึงไม่พอใจในสิ่งที่มีละเขาเอามาให้อีกก็ยังไม่พอใจเลยดูสิเนี่ย <laughs> สี่เหรียญ เอ้ย สี่ สี่ถ้วยค่ะทุกคน <laughs> ห้าถ้วย นี่ไม่ได้ล้มหมดสักถ้วยสักหน่อย ยังเหลืออยู่เห็นไหม ไม่ต้องเสียใจ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ มีอะไรมาให้เลือกมากมายหลายอย่าง เป็นสภาวะแห่งการเลือก แปดถ้วย เก้าถ้วย นั่งเฉยๆ ก็มีคนเอาอะไรมาให้เยอะแยะมากมาย สุขสบายกายสบายใจอิ่มหนำสำราญ สิบถ้วย อุดมสมบูรณ์ทุกสิ่ง มั่งมีเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่าง <laughs> หนึ่งถ้วย Nine of Cups Queen of Cups Queen อืม เทวดาผู้หญิงนั่นแหละนะคะ จะบอกว่าเป็นเจ้าหญิง จะเป็นพระราชินีก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แห่งการเหมือนเทวดาผู้หญิงมากกว่าเลยเนาะ ถ้าเป็นภาพนี้ นี่ก็จะเป็นเทวดา <laughs> เทวดาผู้ชายถือถ้วย <laughs> อันนี้ก็หนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้า พลังงานของไม้เท้า แต่ไม้เท้าก็สวยจริงๆ สำหรับนี้ก็ราคาก็ไม่ใช่ย่อยนะคะทุกคน ราคาก็สวยตามภาพนั่นแหละนะคะ ตามเนื้องานไพ่เลย แต่ว่าก็ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ เอามาไว้ให้ซื้อไพ่สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกัน อดค่าขนมมา <laughs> พูดซะน่าสงสาร อดจริงๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยบอกเลยว่าช็อปไพ่แต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหไพ่แท้นะคะทุกคนมันไพ่แท้ราคาหลักพันสองพันก็มี นะคะ หลายพันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆโปรดเมตตากรุณาไม่ต้องข้ามด่านของหมอทิพย์นะคะ <laughs> กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง <laughs> อันนี้ก็คือไม่รู้จะแบกไปไหนเป็นชาวเดอะแบกเหมือนหมอทิพย์เลยเนี่ย แบกทุกสิ่งนะคะ จะแบกเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ในอ้อมอกบุญแล้ว <laughs> บุญแล้วนะคะเพื่อน <laughs> Eight of Wands นะคะหนึ่งหนึ่งไม้เท้า อัศวินไม้เท้าค่ะ ดูม้า <laughs> สวยงาม Queen นะคะ ราชินี ราชินีถือไม้เท้า ราชินีไฟ ราชาไฟมาแล้วนะคะ ความแบบ ผู้มีอำนาจวาสนานะคะ แล้วก็ธาตุลมค่ะ หนึ่งดาบนะคะ คือภาพเขามีเสน่ห์มากค่ะเพื่อนๆ ดูสิ อันนี้สองดาบถูกปิดบังซ่อนเร้น อึดอัดอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เอาไปเลยค่ะ แจกทุกคน <laughs> หลายใจนักใช่ไหมถูกเสียบซะนี่ <laughs> อันนี้ก็คือสามดาบนะคะเพื่อนๆหยอกนะคะ ก็ถ้ามันมีสามดาบแบบนี้เพื่อนๆก็ชักออกสักดาบหนึ่งก็บอก <laughs> ชักดาบ <laughs> จะได้เหลือสองดาบพอ <laughs> เฮ้ยยังสามดาบจะมาทำไมเนี่ยนะ <laughs> พักผ่อนซะบ้างก็ดีนะคะถึงจะได้แบบสุขกายสบายใจนะ <laughs> อันนี้ก็คือห้าดาบค่ะทุกคน หกดาบ เบื่อนักใช่ไหม ลงเรือแล้วก็หนีไปซะเลย หันหลังไปให้กับปัญหาปัญหาสารพัดนั่นนะ นี่แปดดาบ เหนื่อย ขยับก็ไม่ได้เลยดูซิ ไม่ใช่แค่เหมือนสองดาบแล้ว อันนั้นถูกซ่อนเร้นปิดบัง อันนี้แบบสุดยอด <laughs> ขยับตัวไม่ได้เลยนะคะ ขยับนิดขยับหน่อยก็บาดเจ็บนะ <laughs> เก้าดาบนะคะ หนักหน่วงซะเหลือเกิน สิบดาบ ไม่เป็นไรหรอกที่รัก เดี๋ยวก็ดีขึ้น <laughs> แย่สุด แย่ให้มันสุดซะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง <laughs> จบนะ จบจากสิ่งที่แย่ทั้งหลายทั้งปวง และนี้ก็จะเป็น Page of Swords นะคะ Knight of Swords ราชินีถือดาบ และสุดท้ายนะคะ ราชาถือดาบ ฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคนะคะ โอเคหมดแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันเนาะ เอามาอวดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ คลิปแบบสีสันเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้แบบมาหยอกๆนะ <laughs> มาหยอกๆ แต่ไพ่ไม่ค่อยหยอกนะคะ แบบสวยจริงนะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้หมอทิพย์ไปก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้มีไพ่ใหม่มาแล้วเดี๋ยวหมอทิพย์จะมาอวดไพ่ให้เพื่อนๆได้ชมกันเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะช็อปนะคะ อยากจะซื้ออยากจะไปซื้อมาหาอ่านในช่อง ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ที่เอ่ออ่านไพ่เหมือนกันนะคะ ก็เผื่อเพื่อนๆอยากจะซื้อเดี๋ยวทิพย์จะทิ้งลิงก์ของเพจเอาไว้ให้ถ้าเพื่อนท่านใดที่ยังไม่รู้นะคะโอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านกันทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เรียบๆค่ะ บ๊ายบาย